ไปพิษณุโลกยัง ก็บอกแล้วชนะเลี้ยงหมูกระทะไง แต่ต้องชนะสองคนนะ เสียงดังเนาะมันอ่ะ เอ็นดูมันอะ ดูดิ บ้าบอ พี่สายสวัสดีค่ะ อีกแป๊บนึงก็คงต้องปล่อยเขาไปอะตามธรรมชาติเขาอะ แต่เลี้ยงให้เขาโตก่อนนิดนึง เอาเหรอชกกับลิซ่าเหรอ อ๋อโอเคโอเค กล้ากลัวไก่มากงง ถ้ามันจิกตาก้านะ ตามันบอดแน่หมายถึงตาวันก้า เอ็นดู ทุกคนเป็นอะไรสบายดีไหมคะ เป็นยังไงกันบ้าง ไม่ได้เจอกันเลย mini heart หรออะ สบายดีไหมคะ มีคนถามว่าเป็นพิธีกรช่องอะไรครับ ตอนนี้เป็นพิธีกร ช่อง PPTV นะคะ ตอนเช้า 9 โมงรายการ Pop News Daily เป็นรายการบันเทิงครับ ขอ mini heart อีกรอบแคปไม่ทัน จุกผมน้องคงนึกว่า อ๋อ เพิ่งหายจากโควิดเลย โอ้ in trend มากเลย เป็นกี่รอบแล้วคะ เสี่ยงติดโควิดกักตัวเรียบร้อย ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ ร้องตลอดเวลา สวัสดีครับ ทุกคนสู้ๆนะ เราต้องอยู่กับโควิดไปอีกนานแน่ๆเลยอะ อะไรไง เห่าแล้วเห็นปะ ก้า หมดก้า ตัวข้างหลังนี่จะเอาอะไรเนี่ย ฮะ ลงมาดิ ลงมาเร็ว ก้า โอเค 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 เดี๋ยวขึ้นไป เห็นปะ เรียกร้องโคตร ก้าลงมาเล่นกับไก่มา เร็ว <laughs> พี่ก้ายังไม่ได้อาบน้ำเลยช่วงนี้ขนยาวมาก Hi Indonesia, thank you. What's your name? สวัสดีพี่แฟร์ค่ะ เสียงดีมากลูก้า จิงจกอีก Oh my god มีคำถามเดี๋ยวนะ มีคนถามว่า where do you live in Korea? So cute chick. I live in Bangkok, Thailand. Not in Korea. I wish I was in Korea, but sadly no, I'm in Bangkok. มันอยู่ข้างหลังเนี่ย พี่เอ็มสั่งเสื้อพี่โนเจจากไหนครับ ฝากเพื่อนสั่งครับ แล้วเป็นกี่วันคะรอบนี้ โควิด ออกมานี่ลงมา ออกมานี่ ไปไหนรอเดี๋ยวก่อน กลัวทับตาย Hi พี่นิก มีใครอยากจะรับไปเลี้ยงไหม โตขึ้นมามีประโยชน์นะ อ่ะ 10 วันค่ะ เดี๋ยวพี่จะปล่อยเพลงปลายเดือนนี้ อย่าเออนะเว้ย <laughs> ปล่อยเพลงตัวเองปลายเดือนแล้วเดี๋ยวอาจจะเริ่มทำ cover หลังจากปล่อยเพลงตัวเองนะคะ อยากฟัง cover เพลงอะไรคะ ลองพิมพ์มา กล้าจะเอาอะไรอ่ะ ฮะ กล้ามาเล่นกับน้องไหม น้องไก่น่ารักใช่ แต่ขออย่างเดียวอย่าอึบนหัวเอ็มก็คือโอเคละ มันบินได้โคตรเก่งเลยอะบินได้ตั้งแต่แบบไม่กี่วันก็บินแล้วอะ โตขึ้นมาไม่น่ารอดช่วงนี้ของแพง เชียงใหม่นะคะ ได้ได้เดี๋ยวเอาไปให้เชียงใหม่ เอ็มปล่อย2เพลงแต่ว่าปล่อยทีละเพลงนะแล้วเดี๋ยวหลังจากปล่อยเพลงตัวเองก็น่าจะเริ่มกลับมาทำ cover สวัสดีค่ะ ไปไหนลูก ภาวนาเหรอ อีก้ามันจะไม่หยุดเห่าแน่เลยนะถ้าอย่างเงี้ย ก้า เยับ ต้องใส่แพมเพิร์สอะถ้าเอามันลงมาเดี๋ยวมันจะฉี่แล้วก็อึมั่วไปหมด ไฮ ก้าโมโหไง ไม่ได้ลงข้างล่างคนอยู่ข้างล่างก้าจะอยากลง ไก่พันธุ์อะไรไม่รู้เลยค่ะคือเหมือนพ่อไปเอามาจาก คือเอ็มไม่รู้ว่า origin ของไก่ที่บ้านมาจากไหนเลยอะแบบมันเต็มไปหมดอยากให้ทุกคนเห็นว่ามันเยอะแบบ 20-30 ตัวเลยอะ I came Bangkok now I'm in Bangkok I'm in university now in Bangkok ก็ เชื่อฟังมาก กล้าจะเจ็บคอกลัวมากกูกล้าเจ็บคอ ไม่รู้ว่าไก่พันธุ์นี้คือพันธุ์อะไรแต่เป็นพันธุ์ที่แบบถ้าโตแล้วอุ้มไม่ได้คือมันวิ่งหนีเป็นไก่ป่ารู้สึกอะ ตอนเด็กๆนี่แหละยังเล่นได้ยังจับได้อยู่ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งทุกคน แต่เอ็มไม่กล้าเอามันมาเจอกันแบบตรงๆอ่ะเอ็มกลัวแบบ เอ็มกลัวไก่จิกตาก้า แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเอ็มเอาวอดก้าก่อนเอ็มแป๊บหนึ่งนะ อุ้ยกางเกงขาสั้น ก้าวอย่าอมไหม เอาอย่าอมไหม เงียบก่อนเร็วเงียบหน่อย เงียบ เอ้าหนูเป็นไรแล้วลูก ทำไมนอนท่านั้นน่ะเป็นไรปะเนี่ย ฮะ อ๋อไม่เป็นไรตกกระจายหมด เงียบอะไร <sighs> กล้า เนี่ยก่อนไลฟ์มันไม่เห่าเลยนะ มันจะเห่าเวลาแบบ ส่งเสียงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเรียกร้อง เอ็มว่าก้าไม่กัดไก่แต่ไก่อาจจะจิกตาก้าได้ Can you show the chick playing? Let me try to like มานี่มานี่ มานี่เร็ว มานี่เร็ว มานี่ ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ My name is Indra. Love all of your series and you're so talented. Thank you. I hope I can go to Bangkok. Oh, you're coming to Thailand in April? กล้าเห็นอะไรเหรอ ก็มีแต่ไก่อะหน้าบ้านอะถ้าจะเห็นก็เห็นไก่อะ บ้าจริงไอจีไม่เตือนจะไปแล้วเนี่ย จะไปทอดลูกเจี๊ยบกิน แต่ถ้าเกิดจะเอาก้ามาต้องไปเก็บน้องก่อน ไลฟ์มา3 ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวนี้เขาแบบให้ตอบกันเองได้ด้วยเหรอ เออเลิศเหมือนกันนะ ไม่ได้ไลฟ์ตั้งนานไม่รู้ว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างวันนี้ก็มาไลฟ์แบบงงๆมีโอกาสจัดคอนเสิร์ตรวมศิลปินไหมเหรอคะ เขาเคยจะทำแบบ2-3 ปีที่แล้วอะ แล้วก็โปรเจกต์ก็ยุบไปแต่เอ็มก็ไม่รู้เหมือนกันว่า จะมีหรือเปล่านะคะอันนี้ตอบไม่ได้เลย ไหนใครถามอะไรมา อยากเห็นพี่เอ็มร้องเพลงกับพี่จันอีก ได้ เดี๋ยวรอเพลงพี่ปล่อยก่อนนะ รอพี่ปล่อยเพลงตัวเองก่อนแล้วเดี๋ยวพี่จะกลับมาทำ cover ไปฉีดเข็ม3มา ล่มสีเทาเหรอคะ ได้เดี๋ยวไว้เล่นกีตาร์ให้ฟังวันหลังวันนี้แบบ หมดแรง กับไมยราบเหรอ พี่ก็ชอบเหมือนกัน เพลงเขาดีดีเนอะ กล้า หยุดได้ไหม เพลงที่จะปล่อยเป็นอารมณ์ไหนคะ เป็นสองแนวเลยอะ ไม่เหมือนกันเลยทั้งไม่เหมือนกันสองเพลงเลย ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใครรู้เลยนะยุคไหนเนี่ย พี่ไก่ทำไมไม่เตือน งั้นเดี๋ยวให้น้องไก่ไปก่อนไหมแล้วเดี๋ยว เอาก้ามาเล่นดีไหม ก้ามันไม่ได้เห็นเลยหรอกมันเห่ามันได้ยินเสียงเอ็ม พี่เอ็มจะมีงานไวๆนี้อีกบ้างไหม นั่นน่ะดีไงดีอะกับงานกับโควิดเนี่ยฮะ ตัวนี้ชื่ออะไรนะป้าเขาคุยเรื่องนี้กันไปแล้วจบไปแล้วโอเคปะ มาช้ามัวแต่ฉีดเข็ม3นี่คือฉีดกันไปกี่เข็มแล้วอะเอ็มยังอยู่ที่3อยู่นะ เอ็มยังไม่ได้ฉีดเพิ่มเลยรู้สึกว่าเอาไม่ฉีดแล้วแหละเอาแค่3นี่แหละ ทำไมมันชอบอยู่ตรงหลังผมตรงเนี้ยฮะ โอเคโอเคก้าโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง ขออนุญาต ไปรับลูกชายแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวมา แป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปเอาวอดก้าแป๊บหนึ่งนะ พี่ดี ฝากเก็บไก่หน่อย เอ็มไปเอาวอดก้าลงมาเลย กลัวมันจิกตาก้า มาแล้วลูก มาแล้วลูกจ๋า อยากลงเหลือเกินใช่ไหม เอาเร็วทักทายหน่อย เอาเร็วมาเร็วเร็ว เร็ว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 โอ๊ยกะ ซนเหลือเกินไม่เหมือนน้องไก่เมื่อกี้เลย สวัสดีครับก่อนเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับโอ้โอ้ เป็นไรเนี่ยเป็นไรเนี่ย ไหวปะเนี่ย ฮะ ไฮก้ามิ ก้าก้าก้าโอเคโอเคใจเย็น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  ใจเย็นรู้ว่าไม่ค่อยได้ลงมาเล่น ไม่ค่อยได้ลงมาเล่น โอ้ สุดยอดสุดยอดสุดยอด กล้าทักทายหน่อย สวัสดีครับเร็วสวัสดีครับ โคตรคึกเลยโอ๊ยน้ำลาย สวัสดีครับก่อนเร็วอันยอง โชว์สร้อยหน่อยโชว์สร้อยหน่อยเลยพี่ชาชาทำสร้อยให้ก้าหน่อยเลยโชว์หน่อย เอ๊เท่มาก โอเคโอเคสนุกไหมสนุกไหม เล่นกับลูกเจี๊ยบไหมเล่นกับลูกเจี๊ยบไหม เอาไหมลูก อุ้ยเสียงอะไรอ่ะเสียงใครอ่ะเสียงใครอ่ะเสียงอะไรอ่ะฮะเสียงอะไรอ่ะลูกฮะ ฮะ ฮะฮะหนูอาบน้ำหรือยังหนูอาบน้ำหรือยัง ฮะ สนุกมากเลยใช่ไหมเวลาลงข้างล่างอ่ะ ยิ้มหน่อย ยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มยิ้มยิ้ม สีผมเปลี่ยนนะ เดี๋ยวก็ต้องไปทำกลับแล้วอีกสัก รอสัก ต้นเมษาเดี๋ยวว่าจะไปทำสีอื่นละ หันหน้าเข้าหากล้องหน่อยเร็วทำมาเป็นเขินลูกอะฮะ อยากไปติ่งพี่ก็อยากเจอทุกคนเหมือนกัน Hey vodka you เจ็บคอไหมมีคนถาม ว่าเจ็บคอไหม เจ็บคอไหม เจ็บคอไหม อยู่ทำตาเหลือกก่อนแล้ว หอมหน่อยหอมหน่อยได้ไหมหอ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 มห้ามเลียหอมหอม เป็นหมาที่พูดเลยไม่รู้เรื่องขอมือหน่อยก้าแม่ขอมือ แม่ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย ก้าแม่ขอมือหน่อย ก้าแม่ขอมือหน่อย ก้า ก้า วอดก้า ไม่สนใจเลยอะ วอดก้า วอดก้า จะลงไปไหนจะไปหาลูกเจี๊ยบเหรอ ฮะ เขาสนใจแม่หน่อยเหรอสนใจแม่หน่อยเหรอ สนใจแม่หน่อยเหรอ ขอมือ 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 ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย ไม่กัด ไม่ใช่กัดมือเว้ย เฮ้ ไม่ได้เรื่องเลยลูก ไฮ ลูกไก่ไปเก็บแล้วค่ะ ให้พี่ละตีเอาไปดูแลก่อนเดี๋ยวก้ามันตกใจ ไม่มันโง่ใช่ปะกล้า หนูโง่หรือเปล่า หนูโง่หรือเปล่า พร้อมกัน หนูโง่หรือเปล่า หนูโง่หรือเปล่า ยิ้มยิ้มยิ้ม อ่ะยิ้มหน่อยเร็วอ่ะยิ้มหน่อยเร็ว โคตรซนเลย ลูกเข้าหากล้องหน่อยแล้ว จริงกล้ากลัวแบบเอาไปเคยเอาไปไว้อย่างเงี้ยวิ่งวิ่งแบบทั่วเลยอะ ใช่ไหมหนูกลัวโดนจิกตาใช่ไหมลูกเพราะว่าหนูเคยโดนจิกตามาแล้วใช่ไหมลูก เคยโดนแมวเหมียวจิกตาใช่ไหมครับฮะ ไหนดูคำถามก่อนมีอะไร เออ คิดถึงเหมือนกัน ก้าน้ำหนักเท่าไหร่ละ น้ำหนักเท่าไหร่ทำไมกลัวลูกเจี๊ยบ ใช่เสียตังค์ด้วยไปหาหมอมา โดนแมวข่วนตอนนั่นแหละ เสียตังค์เป็นพันเลยนะแมวข่วนตาหนูอะ อย่าเลียขอร้องไม่ชอบ เดี๋ยวไปละเอาก้าไปเก็บแล้วก็ไปเล่นกับลูกเจี๊ยบต่อ ลูกเจี๊ยบมันไม่ซนเนาะมันแบบมันอยู่นิ่งกว่านี้อันนี้มันแบบ วุ่นวายตลอดเวลาเลยอะ หนูชอบพี่เอมร้องเพลงมากเลยครับพี่เอมก็ชอบหนูมากเลยครับ เหนื่อยอะไรแบบตื่นเต้นคือมันเป็นหมาที่แบบตื่นเต้นตลอดเวลาใช่ป่ะ ใช่ไหมลูก อยากเลี้ยงเหรอเอาป่ะมาเอาไปเลยพี่ให้ ช่วงนี้ไม่มี plan บินเลยค่ะมีแต่ plan หาเงินค่ะแล้วเดี๋ยวหาเงินเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยบินต่อ มันไม่แจ้งเตือนกันใช่ไหมไม่ได้ไลฟ์นาน ติดตามตั้งแต่ AF แสดงว่าอายุก็พอสมควร <laughs> เอาเลยเอาเลย มาแล้วไปเลย เพิ่งถึงบ้านจ้า <laughs> เดี๋ยวฝากเพลงใหม่นะคะปล่อยสิ้นเดือน ไปละวันนี้ก็มาทักทายทุกคนนะไว้ว่างๆจะมาไลฟ์อีก ช่วงนี้ก็เลี้ยงลูกไก่ไปก่อนแล้วก็เลี้ยงวัดกา bye bye คิดถึงทุกคนมากดูแลตัวเองดีๆนะ ชื่อเพลงสี่พยางค์ Bye Take care.